กรมอุตุนิยมวิทยาจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล พิธีถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน และกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ดร.ชมภารีชมพูรัตน์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน สิบ รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัย รองอธิบดีฝ่ายวิชาการ นาวาตรีสมนึกสุวนิช รองอธิบดีฝ่ายบริหาร นางสาวพเยาว์เมืองงาม รองอธิบดีฝ่ายปฏิบัติการ คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยา ร่วมพิธีณหอประชุมกรมอุตุนิยมวิทยา ในเวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องเขตอุดมศักดิ์ชั้น สิบสาม อาคาร ห้าสิบ ปีอุตุนิยมวิทยา อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากล่าวถวายพระพรชัยมงคล นำผู้เข้าร่วมพิธีกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน พร้อมลงนามถวายพระพรออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ well wishes dot royal office dot t h จากนั้นในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุนิยมวิทยาจัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ โดยในเวลา สิบสาม นาฬิกา คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยาร่วมปลูกต้นไม้ณสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ ตำบลบางกระเจ้า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่งเสริมให้บุคลากรของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ตระหนักถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ส่งเสริมให้บุคลากรของกรมอุตุนิยมวิทยาเกิดความรัก ความสามัคคีกันในหมู่คณะ รู้จักการทำงานเป็นทีม และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อันเป็นการช่วยเหลือสังคม และส่งเสริมให้บุคลากรของกรมอุตุนิยมวิทยามีส่วนร่วมในการฟื้นฟูป่าและเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสังคม
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน